ทาง Isuzu เรียกว่า Islay Grey Opaque แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าสีเทาแลมโบเขาบอกว่า Double Dimension คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะ คือตรงนี้เปลี่ยนด้วย ฝาท้ายยังคง เป็นแบบ ปกติอยู่ ไม่มีระบบผ่อนแรงแต่อย่างใด ADAS นะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มีให้นะฮะ Cool Max ข้อดีของมันก็คือเวลาที่คุณขึ้นรถ มันจะได้ไม่รู้สึกร้อนตูดร้อนหลัง ใครที่อยากได้สีเทานี้ ก็สามารถเลือกได้ ซึ่งมีให้ทุกตัวถัง Carsideteam คลิปวันนี้เราพาทุกท่านมาชมคันจริง Isuzu D-Max MY 2022 ครับ และรุ่นที่เราพามาชมคันนี้คือ Isuzu V-Cross 4x4 นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดของ Isuzu D-Max ครับ มาดูกันว่าการปรับอุปกรณ์ในคราวนี้มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นเดิมบ้าง เดี๋ยวหนาวพาไปดูครับ วันนี้เราพามาดูในรุ่น V-Cross ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดของ D-Max นะครับ คันที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ 1,172,000 บาท ซึ่งอันนี้เป็นสีเมทัลลิกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อสีขาว คุณต้องจ่ายอีก 7,000 บาท ซึ่งสีขาวก็เปลี่ยนนะครับ เป็นเกรดเดียวกันกับ m ิ X นั่นเอง สีที่อยู่ข้างๆผมนี้ก็คือสีเทาใหม่ ซึ่ง ทาง Isuzu เรียกว่า Islay Grey Opaque แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านๆนะครับ ภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าสีเทาแลมโบหรือเทานม หรืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเรียกน่ารักน่ารักหน่อยก็เป็นเทาแมวโคราชนั่นเอง ความพิเศษก็คือว่าเขามีการปรับในเรื่องของตัวเฉดสีนะครับ แล้วก็วิธีการพ่น จะสังเกตได้ว่าอย่างตอนนี้เราอยู่ในอาคารนะครับ ไฟต่างๆเนี่ยมันก็จะมีบางมุมที่สว่าง แล้วก็จะมีบางมุมที่มืด นะครับ คือมันจะมีการไล่เฉดที่ทำให้รถดูดุดันและสวยนะครับ แต่ด้วยสายตาของผมเนี่ย รู้สึกว่าสวยนะ แล้วก็เทาแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเทรนด์ด้วย เพราะว่ามีรถหลาย ๆ รุ่นเขาจะผลิตสีนี้กันเยอะนะครับ ซึ่ง Isuzu ก็หยิบกิมมิคนี้มาใช้ ใครที่อยากได้สีเทานี้ ก็สามารถเลือกได้ ซึ่งมีให้ทุกตัวถัง ไม่ว่าจะหัวเดี่ยวนะครับ ตัว Space Cab ตัว Cab 4 Highlander แล้วก็รวมไปถึง V-Cross ก็มีเลือกให้ด้วย แต่ว่าสีมันจะสงวนไว้ในแต่ละเกรดนะครับ บางเกรดก็อาจจะมีตัวเทา opaque ตัวนี้ให้เลือก บางเกรดไม่มีให้นะฮะ ที่เห็นได้ชัดก็คือกระจังหน้าครับ กระจังหน้าเนี่ย Isuzu เขาเรียก แบบนี้ว่าเป็น Double Dimension นั่นเอง คือหลายคนบอกว่ามันเหมือนเป็นการเอากระจังหน้าเดิมมาทำไหมจริง ๆ แล้วดีไซน์ใหม่นะครับ คือดีไซน์เนี่ยมันเป็น Double Dimension คือ ตรงเนี้ย ท่อนบนจะเป็นสีเรียกว่าเป็นสีเทาดำแต่ท่อนล่างเนี่ยจะเป็น Black Chromium อันนี้จะเป็นเฉพาะ V-Cross นะฮะ V-Cross จะตกแต่งอีกโทนหนึ่งนะครับ จะเน้นดุดัน แต่ว่าถ้าเป็นตัวพวก Highlander พวก Cab 4 Space Cab ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า Double Dimension คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะ คือตรงนี้เปลี่ยนด้วย คือลายแบบ มันดูสวยขึ้น แล้วก็มีการปรับตัว bumper guard ก็คือตัวการ์ดกันชนด้านหน้าเนี่ย ให้เป็นสีใหม่นะครับเป็นสีเทา ซึ่งเดิมทีมันจะเป็นสีขาวๆหน่อย แต่ตอนนี้อันนี้เปลี่ยนละเป็นสีเทา แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกตรงนี้ จากเดิมที่เป็นสีดำอันนี้เป็นสีเทาละ นะครับ ส่วนไฟหน้าก็ยังเหมือนเดิม Bi LED นะครับ Isuzu Vision ซึ่งก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็มี Welcome Light ซึ่งอันนี้จะเปิดไฟให้ในระยะเวลา 30 วินาทีเมื่อเราลงจากรถนั่นเอง ด้านข้างเนี่ยที่เปลี่ยนเลยเห็นได้ชัดเลยคือล้อเนี่ย เป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ใส่ยาง 265/60 R18 ลายเป็นลายใหม่นะครับ จากเดิมเนี่ยที่ลายมันจะเป็นคล้ายๆใบพัดใช่ไหมฮะ ซึ่ง ก็ดูหรูไปอีกแบบหนึ่ง มาคราวนี้เนี่ยลายมันจะดูแกร่งๆหน่อย ดูดุๆหน่อย นะครับ แต่ว่าในตัว V-Cross เนี่ยจะรมด้วยสีดำ นะครับ ซึ่งนี่เป็น character ของ V-Cross ตัวท็อปสุดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Highlander นะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Z นะครับ V-Cross ตัว Z เนี่ยจะเป็นสีอีกแบบหนึ่ง ก็ตัวนั้นเรายังไม่ได้เห็นนะ เดี๋ยวเราต้องรอวันที่ Isuzu เขาปล่อยรถ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบคันกันอีกทีหนึ่งนะฮะ รอบๆคันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม พวกมือจับประตูยังเป็นสีดำราวหลังคายังเป็นสีดำอยู่ มี sport bar มาให้นะครับ ตัวซุ้มล้อก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ไฟท้ายเนี่ย มีปรับรายละเอียดเล็กน้อย ถ้าสังเกตตรงด้านข้างเนี่ย ตรงเนี้ยปกติจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสีเทานี่ เป็นสีเทามาเลย ก็ เป็นเขาเรียกว่าล้อกับธีมรถนะครับ แล้วก็ฝาท้ายยังคง เป็นแบบ ปกติอยู่ ยังไม่มีระบบผ่อนแรงแต่อย่างใด นี่ เซ็นเซอร์ก็ด้านหลัง 4 จุด ด้านหน้า 4 จุดนะครับ ระบบความปลอดภัยมี RCTA นะครับ ก็คือเตือนมุมอับขณะถอยหลัง BSM Blind Spot Monitoring ก็คือเตือนมุมอับขณะขับรถนะครับ ซึ่งจะเป็นมุมอับด้านข้างนั่นเอง ก็ตัวนี้ยังมีให้นะครับ ยังไม่มีระบบเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ADAS นะครับ ซึ่งตัวนี้ยังไม่มีให้นะครับ นี่แล้วก็กันชนก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ ก็ยังคงเป็นลักษณะก็คือ built in คือมันจะไม่ได้แยกส่วนนะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันเลย ค่อนข้างเนียน นะฮะ ภายในของ Isuzu D-Max V-Cross MY 2022 ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า Layout ทุกอย่างเหมือนเดิม นะครับ ในเรื่องมาตรวัดก็ยังเหมือนเดิมพวงมาลัยเหมือนเดิม จอ 9 นิ้วเหมือนเดิม เกียร์คันเกียร์แอร์ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือการตกแต่ง สังเกตได้ว่าคอนโซลหน้าเนี่ยในรุ่นเดิมเนี่ยคอนโซลหน้าจะตกแต่งเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อย นะครับ แต่มาตัวนี้เนี่ยก็เปลี่ยนสีละก็เปลี่ยนโทนก็คือเป็นสีดำน้ำตาล นะครับโดยเฉพาะตรงเนี้ยมันก็จะมีความ เงาเงาประกายประกายหน่อย การตกแต่งเนี่ย โดยวัสดุหนังมันก็จะเปลี่ยนด้วยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็นสีดำใช่ไหมฮะ สีดำเลยแล้วก็การเดินตะเข็บก็เป็นสีน้ำตาลนี่แหละ แต่ว่าตัวใหม่นี้ สีน้ำตาลเข้มจะอยู่ตรงหัวกับท้ายนะครับ คือให้มันดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูขึ้นนะครับพวงมาลัยยังคงปรับได้ 4 ทิศทางเหมือนเดิมนี่1 2 3 4นะครับเหมือนเดิมเลย จอกราฟิกมาตรวัดมีการปรับเล็กน้อยนะฮะคือน่าจะดูมืดขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอไปดูตัว Highlander ว่าจะเป็นยังไง แผงข้างประตูนี่ ตรงนี้ก็เปลี่ยนการตกแต่งนะ คือแผงข้างประตูอ่ะก็จะตกแต่งด้วยสีดำสลับกับโทนสีน้ำตาล ซึ่งเขาเรียกว่า Cafe Brown ก็เป็นสีเรียกว่าเป็นสีกาแฟน้ำตาลกาแฟ จริง ๆ แล้วในธีมของ V-Cross เนี่ยมันจะเน้นในเรื่องของลุยนะครับ เป็นปิกอัพเขานิยามว่ารุ่นนี้เป็น Premium Sport Off-Road คือเป็นกระบะที่ใช้งานก็ได้ ลุยในเส้นทางทุรกันดารก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้ก็จะเป็นสีดำไปเลย คือมันก็จะต่างจาก V-Cross ตัวเดิมพอสมควร ตัวนี้มี lane sensor ให้นะครับ กระจกมองหลังยังเป็นปกติ ไม่ได้ปรับแสงเป็นออโต้นะ การเก็บของก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ มีที่เก็บของตรงกลาง มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ซึ่งก็ดีนะ ดีกว่ากระบะบางค่ายที่แต่ก่อนมีแต่ว่าดันตัดออกซะงั้น แล้วก็วางตรงนี้ก็วางขวดน้ำได้ ก็วางน้ำประมาณลิตรหนึ่งได้ 1.25 ลิตรได้ ใหญ่ ๆ ได้นะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นช่องเก็บเหรียญ อันนี้เป็นเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปรับระดับสูงต่ำของไฟหน้า ส่วนพวงมาลัยการใช้งานก็จะเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ขวาเป็น Cruise Control นะครับ ส่วนจอเครื่องเสียงตัวนี้ 9 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ Isuzu Ultimate Entertainment รองรับ Apple CarPlay Android Auto ซึ่ง Isuzu บอกว่าตอนนี้เครื่องเสียงของเขารองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้ว แต่เราบอกกันตรงนี้นะครับว่า Isuzu สามารถทำ Apple CarPlay Wireless ได้ตั้งแต่รุ่นปี 2019 ก็คือตัว All New เนี่ยเปิดตัวมาแรก ๆ เลยทำได้แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนบอก เฮ้ย พูดมั่วซั่วอะไรหรือเปล่า ผมเอาฟุตตอนที่เรายืมมารีวิวให้ดูเลย เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยเรามี insert อยู่และเราไม่ได้ถ่ายเขาเรียกว่าถ้าสังเกตอ่ะมันจะไม่มีสายนะครับคือเท่ากับว่าคันนี้มันรองรับมานานแล้วนะครับ แต่ว่า Android Auto ยังรับแค่เป็นสายอยู่นะ ยังไม่รองรับเป็น wireless แต่อย่างใด ก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ wireless ได้ก็ไปหาของข้างนอกเอา <laughs> น่าจะมีให้นะครับ แล้วก็ตัว USB ก็ยังมีให้ มีถาดวางเขาเรียกว่าถาดวาง ของนะครับตรงกลางซึ่งก็ยังไม่มี wireless charger นะครับ อีกส่วนที่เพิ่มเข้ามาใน Isuzu D-Max MY 2022 นั่นก็คือตัวเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ย คันนี้จากเดิมที่มันจะเป็นเบาะธรรมดา แต่มารุ่นนี้เป็นเบาะหนังแบบใหม่ ที่เขาเรียกว่า Cool Max Cool Max เนี่ยหลายคนก็จะคุ้นๆ เอ๊ะ มันมาจากไหน มันยกมาจาก Isuzu Mu X นั่นเองครับ แต่ว่า มีการเปลี่ยนโทนสีถ้าอย่างสีเบาะเนี่ย V-Cross มันก็จะเป็นสี น้ำตาลหน่อย แล้วก็มีสีดำตัดสลับเดินด้วยด้ายสีน้ำตาล คุณสมบัติของมันก็คือเวลาที่คุณจอดรถตากแดด มันก็จะลดในเรื่องของการสะสมความร้อนนั่นเอง ข้อดีของมันก็คือเวลาที่คุณขึ้นรถ มันจะได้ไม่รู้สึกร้อนตูดร้อนหลังนะครับ ก็เปิดแอร์ไล่นิดหน่อยนะครับ มันก็กลับมาเย็นได้แล้วเบาะตัวนี้เนี่ยจะมีให้นะครับ ไม่ว่าจะรุ่น M ZP ไปจนถึงรุ่น Z นะครับ เป็นรถกระบะน่าจะเป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่มีเทคโนโลยีนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวกุญแจนะครับ ก็ยังคงเป็นในลักษณะเดิมก็คือ สามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะครับ รีโมท Engine Start ยังมีมาให้อยู่เหมือนเดิมนั่นเอง แอร์ก็ยังเป็นซ้ายขวานะครับ แยกส่วนใครขี้ร้อนขี้หนาวก็ปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันสักหน่อย อ่ะ ดีตรงที่ว่ามันมีไม้เขาเรียกว่าเป็นที่จับ เนี่ยคือมันจับขึ้นได้ เบาะนั่งก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็ มีเดี๋ยวเรากระเถิบให้ดูเลย มีที่พักแขนนะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2จุด เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็มี USB 1 ช่อง ซึ่งเป็น Type A นะครับ แล้วก็มีแอร์หลังให้ สะดวกสบาย แต่รู้สึกว่า วัสดุเบาะ ผิวสัมผัสดูนุ่มขึ้นนะ ถ้าเป็นตัว D-Max ตัวแรกๆเนี่ย ที่จำได้คือมันจะยังไม่นุ่มขนาดนี้ ตัวใหม่นี่ดูนุ่มมาก นุ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็เบาะหลังรองรับ ISOFIX ด้วยก็คือเบาะเด็กเสียบไปปุ๊บ เด็กนั่ง นะครับ ถ้าเด็กทารกเด็กทารกหรือไม่ก็เด็กประมาณสัก 3-4 ขวบ ก็นั่ง ISOFIX ไป นะฮะ แล้วก็ เบาะในด้านผู้โดยสารก็จะมีเรียกว่าเป็นตะขอแขวนของก็คือ สมมติเวลาคุณซื้อข้าว ก็ผลักตัวนี้มา นี่แล้วก็แขวน ได้เลย มันแม็กซิมัมเนี่ยได้ 4 กิโล ถ้าใครกลัวแกงหกอะไรพวกนี้ก็แขวนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวเบาะคันนี้เนี่ย สามารถทำ อย่างนี้ได้ชึบ นี่ มันสามารถพับ แบบ 60 40 ก็คือตัวเบาะนั่งอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> โอเค นี่มันทำอย่างนี้ได้ แล้วเราก็ ยืดไปนิดนึง เพื่อที่จะล็อกตะขอนี่ มันทำแบบนี้ได้ เวลาถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขนพวกต้นไม้ หรือของที่เป็นกล่องใหญ่ๆ ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ นี่ ชึบ แต่ว่าเวลาพับก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ยังไม่ได้เป็นแบบว่าพับแยกแต่อย่างใด ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็ยังคงเหมือนเดิม มีให้เลือก 2 ขนาดนะครับ แต่ว่าใน V-Cross เนี่ยจะมีเพียงขนาดเดียวก็คือเครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ 3.0 DDI Blue Power นั่นเอง พละกำลังรีดได้ 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ เกียร์ธรรมดามีมาให้นะครับ แต่จะมีให้ในรุ่น ZP แล้วก็ Z นั่นเอง ซึ่งเกียร์ธรรมดาก็เป็น 6 จังหวะเช่นเดียวกัน ในตัว V-Cross จะมีตัว Terrain Command ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนได้ ไม่ว่าจะขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็มี Diff Lock นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะใช้ในกรณีที่คุณติดหล่มหรือเจอในเส้นทางที่มันต้องใช้แรงบิดสูงนะครับ มี Diff Lock ให้ก็เป็นอาวุธหนึ่งในการใช้งานเวลาขับในเส้นทางออฟโรดนั่นเองนะครับ ส่วนความปลอดภัยเราก็พูดถึงไปละ พื้นฐานมีมาให้ ABS EBD BA นะครับ ESC TCS มีมาให้ ตัวท็อปสุดคันนี้ถุงลมนิรภัย 7 ลูกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ZP ลงไปจะเป็นถุงลมนิรภัย 2 ลูกนะครับ แล้วก็ Active Safety ก็มีตัว RCTA นะครับ ก็คือเตือนมุมอับขณะถอยหลัง BSM เตือนมุมอับด้านข้างนะครับ สำหรับ Isuzu V-Cross 4x4 3.0M คันนี้ ราคาอยู่ที่ 1,172,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปชมคันจริงกันได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้ รถแล้วก็สีเทาโอเปกคันนี้ลงโชว์รูมไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปดูคันจริงกันได้ครับ แล้วก็ ถ้าชื่นชอบสีเทา มีความรู้สึกอย่างไรหลังจากที่ไปดูคันจริง คอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูรีวิวนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า D-Max ที่เปิดตัวล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของเครื่องเกียร์นะครับ ฉะนั้นก็สามารถดูคลิปที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะฮะ ได้ที่มุมขวาบนของคลิป YouTube นะฮะ หรือแคปชั่นคลิปนี้เรามีลิงก์ให้แล้วนะฮะ แต่ในส่วนของออฟโรดนะครับ ลุยกันแบบว่าไม่ยั้งเนี่ย รอกันก่อนนะฮะ เพราะว่า Isuzu เองเขาจะต้องตัด ตัวนี้สีนี้มาให้นักข่าวได้ลองกันแน่นอนนะครับ เราจะคว้ามาให้เร็วแล้วเราจะลองให้ดูกันว่าอาวุธของ D-Max V-Cross คันนี้เจ๋งเป้งแค่ไหนนะฮะ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทุกช่องทางได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรถคันต่อไปครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carside Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carside.in.th.